อันนี้จะเป็นมือกลองเนาะมือกลองเอ่อวงเทพพรไซเฮา
ปะโถ
ก็จะ <laughs> ตอนนี้คือบรรยากาศพวกเรากำลังจะซ้อมกันเนาะเป็นมือแรกเนาะก็กำลังท่องเนื้อเพลงเนาะเอยโยสบายดี
เอโยสบายดี
วันนี้พบกับทีมงานบ่เฮาเนาะอยู่ที่อ่าอารีนาสาละวันเนาะกับทีมงานสาวแป้งเนาะกับมิสเตอร์แทนแล้วก็แบร์มิกเซอร์แล้วก็น้องตอมแสงจันทร์แล้วก็มือเบสเฮาเนาะนี่แหละก็สิมาประจำอยู่นี่แหละแล้วก็
กล่องงามเนาะ
มือกลองเนาะเพิ่นก็ใส่เสื้อเทพเพราะใส่วะเนาะป้าโธ่ <laughs> โอเคแล้วสิพาไปเบิ่งเนาะบรรยากาศเพราะว่ามื้อนี้พวกเฮามาเป็นเป็นมื้อแรกเนาะ
เด็กเก่าเด็กเก่าเทพใส่เนาะ แม่น
ของทีมงานพวกเฮาถือว่ามาเปิดร้านให้ทางร้านอารีนาเพิ่นอยู่ที่แขวงสาละวันเนาะแล้วไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดไป let's go อันนี้ก็สิเป็นบริเวณอ่าห้างเนาะอันนี้ก็สิมีผู้สาวสาวสาวซื้อแน่ไหนเนาะ
สินู
ซื้อรุ่น
นู
โอ้ซื้อหนูอ่าคืองามเลยล่ะเป็นแผนกหยังนี่
เด็กเสิร์ฟ
เออเด็กเสิร์ฟมาเด็กเสิร์ฟงามมานี่สิอ๋อก็คิดว่าเป็นคนของใจซะเนาะอะชูอันนี้คือเด็กเสิร์ฟเด้อเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งบริเวณอ่า ถือว่าโซนทางในห้างเนาะก็สิประมาณนี้แหละอันนี้เป็นโต๊ะแต่งด้วยฝาเบียร์ป้าโคตรใหญ่เลยอันนี้เนาะอันนั้นก็จะเป็นเวทีหมองที่เขาจะขึ้นทำการแสดงเนาะนี่ถือว่าเต็มนี่ก็ถือว่าสมควรเลยล่ะเนาะแล้วก็มีโซนสันเทิงนี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งโซนอ่าแคมปิ้งเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นทั้งเจ้าของห้างเพิ่นเด้อนี่เด้อนี่ <laughs> อันนั้นก็จะเป็นทางเข้าอีกโซนหนึ่งเนาะนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่
ผู้ใดรักผัวรักเมียมาหลีเมื่อทาง
<laughs> เออ ผู้ใดมากับผู้สาวนี่เตรียมโตโลดหลีเมื่อทางนี้สบายอันนั้นก็ทางหนึ่งเนาะทางออกทางหนึ่งนั่นน่ะทางลักเลยตอนนั้นทางเข้ามานี่ถือว่าบรรยากาศถือว่าโอเคเลยล่ะเนาะนี่ก็จะมีโซนที่แบบว่าชมวิวจักหน่อยนะไอ้ทางไปห้องน้ำเด้ออาจจะมีน้ำตกเนาะนี่
น้ำก็ใสใส
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้บ่ตกแล้วตอนนี้
มีมาตอนนั้น
ยุงนี่โคตรหลายเลยนะนี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหม้อหม้อที่เฮาตองคนกันตลอดเนาะนี่หลายคนก็อาจจะหูดีนี่ถือว่าบรรยากาศโคตรดีเลยล่ะเนาะนี่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยสดงดงามเนาะ
ดำน้ำเลยเขา มาเดียวจะหน่อยหอ
อันนี้จะเป็นมือกลองเนาะมือกลองเอ่อวงเทพพรไซเฮา
ปะโถ
ก็จะ
คำแรงมิวสิก
<laughs> รู้สึกแนวใดเนาะที่ได้มาอ่าเสพอยู่ร้านอารีนาเฮามื้อนี้
รู้สึกรู้สึกเมื่อย
เดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่าบริเวณห้องน้ำเนาะห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชาย หม้องชมวิวเราก็จะมีหม้องนี้ล่ะก็จะมีพี่น้องเพิ่นแบบดำนาดำไร่อยู่ อันนี้คือห้องน้ำหญิงเนาะนี่ อันนี้คือห้องน้ำชาย ถือว่าสะดวกสบายเนาะผู้ใดที่มาใช้บริการ นี่ มีแว่นให้แยงพร้อม นี่ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายก็จะมีหม้องชมวิวพร้อมเด้ นี่เหี่ยวไปนำแล้วก็ชมวิวไปพร้อม โคตรคักเลย เดี๋ยวสิพาเบิ่งเอ่อโซนชมวิวอีกโซนหนึ่งที่พวกเรามักมานั่งชิลอยู่นี่เนาะ นี่หม้องหม้องพักศิลปิน <laughs> นี่ หม้องนี้ก็สิเห็นพี่น้องเพิ่นแบบ ดำนาดำไร่เนาะ คักเลยล่ะ จะเป็น อ่า เดินบินเก่าโอ้ยเป๊ะยางย้อน แบ๊ะ แบ๊ะ ไปเฮ็ดหยัง พุ่น ทางมือกีตาร์เฮาก็ไปดำนาซอย ประชาชนอยู่พุ่นปุ้ย พุ่น มือกลอง อันนี้จะเป็นโซนอ่าโซนสันเทิงเนาะโซน วี ไอ พี สำหรับผู้ใดที่มักแบบ ความสูงปะโถ <laughs> ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีเนาะนี่ เห็นบ่ สุดยอดเลย อ่าขึ้นนำกันทาง ขั้นใด สั่นเทิงพี่น้องข่อย สั่น วี ไอ พี นี่ปอ อันนี้จะเป็นกล้องส่อง ดวงเดือน ขึ้นมาสั่นเทิงก็สิประมาณนี้เนาะผู้ใดที่ มักแบบการเป็นส่วนตัวก็ สามารถขึ้นมาเทิงนี้ได้แล้วก็ชมวิว วิวโคตรดี ตอนนี้คือบรรยากาศพวกเรากำลังจะซ้อมกันเนาะ เป็นมื้อแรกเนาะ ทีมงานของเรา นักร้องหญิงก็กำลังท่องเนื้อเพลงเนาะ ตอนนี้ก็มีแขกเข้าแล้วเนาะโอ้ย อารีนาจัดให้สุดสายนะฮะอันนี้ บรรยากาศ รอบๆ อันนี้ก็จะของหานเนาะ ยางไปยางมาก็อุ้ย คุณเขียวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนเนาะ ของหานอารีนา ภาพบรรยากาศ อยู่ที่หน้าห้างเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูบรรยากาศข้างในกัน